สวัสดีค่ะ เราถึงรายการสุดท้ายนะคะ โดยการเราจะพิมพ์ รายงานสลิปเงินเดือนนะคะ โดยเราจะคีย์ สลิป keyword ของเงินเดือนลงไปใน Search Menu นะคะ โดย P S L I P สอง นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ โดยเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะคะเป็น ศูนย์ สอง สอง ห้า หก ศูนย์ นะคะ กดโอเคค่ะ เราจะพิมพ์แบบจอภาพนะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่สามหน้านะคะ โดยหน้าแรกจะเป็นของนางสาวสุขใจนะคะ นางสาวสุขใจเนี่ยจะมีแค่เงินประกันสังคมกับ ภาษีนะคะ ส่วนหน้าที่สองนะคะ ก็จะเป็นของพนักงานคนที่สองค่ะ ก็คือ นายดีจริงแน่นอนนะคะ ซึ่งจะมีเงินหักอื่นๆ แล้วก็มีเงินเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทด้วยค่ะ รายได้สุทธินะคะ ก็จะเป็น สองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดห้า บาทค่ะ ต่อไปคนที่สอง คนที่สามนะคะ ก็จะเป็นนางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ ซึ่งนางสาวงามดีจริงงามพร้อมเนี่ยจะมีเงินเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยเงินสุทธิเนี่ยก็จะมี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดจุดสองห้า บาทค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการสรุปรายได้ของพนักงานแต่ละคนนะคะ ที่จะมี ที่จะเกิดขึ้นในเดือนที่สองในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็การพิมพ์ สลิปเงินเดือนของพนักงานก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ